เลยตาบอด
แฟนคลับก็คอมเมนต์
คอมเมนต์เหี้ยอะไรล่ะยังไม่ขึ้น
เออ แม่สายอะไรนะอะไรเนี่ยขึ้นแล้วไม่เห็นเหรอ
อืม
แม่ใส่แว่นสายตายาวหรือว่าสายตาเหล่คะเออ
นี่ไง นี่ไงเพราะว่ามึงกันพูดเองค่ะ
ไม่
นี่ไงเห็นไหม
พี่ลีไม่เคยพูดเอง
นี่ นี่ไงเนี่ยเพิ่งได้ขึ้นมาสองคอมเมนต์มึงแหกตาดูไข่สัตว์
อืม ไม่ ไม่เคยพูดเองแฟนคลับบอกว่าแม่ใส่แว่นตาเหล่
ไม่ไม่ต้องไปโทษไถ่แฟนคลับมึงอะตัวดี
เออไม่เคย
สัตว์แหมไม่เคยไม่เคยเยี่ยเหรอ
เออ
นน
กับเนิร์ดพนักต่อแล้ววีสิบสี่ว่าวีสิบห้าไม่รู้วันนี้
เออ อืมสุวรรณีสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีนะคะน้องสุวรรณีสวัสดีทุกคนค่ะเข้ามาแล้วสามสิบเจ็ดท่านสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ
วันนี้ไม่มีโฟนอินวันนี้อ่านคอมเมนต์
อืม สวัสดีครับเจ้าย่าเจ้าย่าไม่มีค่ะ มีแต่พระมหาเทวีเจ้า ฮัลโหล นะคะเจ้าย่าไม่มี
ถึงปันพือ วางดีแบบเอ้ยแฟนคลับเบอร์เห็นโพสแต่อะไรไอไอเชียร์เรื่องเกี่ยวกับการเมืองนี่
ใช่
เริ่มกันแล้วลาวกับการเมืองแล้วลาว
แน่นอนค่ะกูเชียร์ประชาธิปัตย์
เออ
แล้วก็ยืนยืนข้างประชาธิปัตย์
อืม
นะคะแล้วก็ลบล้างกลุ่มทุนเทาออกไปสักทีหนึ่ง
เออ
สแกมมงสแกมเมอร์กวาดมันเลยค่ะ
อ่า
นะคะ
เริ่มแล้ว
บล็อกค่ะเชิญ เชิญค่ะ
อื
นะคะ
ม
สวยมากค่ะขอบคุณค่ะสุวรรณี มั่งมีอืมนะคะขอบคุณนะคะเพราะว่า อุดมการณ์ของประชาธิปัตย์รอบนี้เลิศ
อ่าโอเค
อืม
แล้วแม่เลิศไหมล่ะ
กูก็เลิศค่ะ
อืม
กูก็สมแล้วก็ให้สมกับที่ว่าอ่ะอยากมีไอดอลนะคะก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามของประเทศไทย
เออแล้วแม่ว่าทิพย์เลือกใครรอบนี้ทิพย์ข้างใคร
แล้วแต่มึงค่ะ
เออ
อืมสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ นะคะคิดถึงแม่มากขอบคุณค่ะไว้สาค่ะไว้สาเช่นกันค่ะชาติไม่มีมึงอย่าเถวพิมพ์เบลอมันนะ
แม่หนุนแฟนกลับว่าถามว่าเมื่อไหร่จะอ่าอ่าปอแนชาติจะกลับใจปอแนลีจะกลับใจ
อืม เสียใจค่ะมึงไปมึงอะไปกลับใจก่อนใจอีควาย
อืม
นะคะกูเป็นหญิงแท้กูไม่กลับใจหรอกค่ะเรื่องของมึงค่ะ
แม่ทิพย์สั่งแม่ทิพย์สั่งเดี๋ยวไอ้ไอ้นั้นมาให้แม่นะ
นะคะ อะไร
เดี๋ยวแบ่งกันคนละอัน
อะไรล่ะ
ไอ้มีดที่ว่าอ่า โกนในเนี้ยโกนขนจมูกอ่ะ
อ๋อไม่ เออถ้าโกนขนจมูกได้อยู่
อืมแล้วขนมูกยาวไม่เอ้ย
นะคะ เลือกเฮง
บอกเขาว่าเป็นหญิงแท
เลื้อกเฮงอ๋อพอดีว่ากูเป็นหญิงแท้ค่ะขนาดชะนีนะคะที่คลอดคลอดลูกคลอดบุตรคลอดมารดาอีสัตว์นะก็ต้องให้ทางร้าน นั้นอยู่ค่ะตัดให้อยู่ค่ะ
หญิงแม่หญิงแท้ก็ไม่มีขนหมูกเลย
ไม่มีเปรตเขาแหละ
ขนหมูกไปว่าขี้มูกเดี๋ยวบ้าง
อ่าด้วย
เหลือเป๊กเขาแล้วนะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ขี้มูกขี้ตานะ
อืม นะคะเพราะฉะนั้นนะคะโอ้ยสองร้อยกว่าคนสวัสดีค่ะนะคะทุกคนค่ะนะคะ อืมนะคะตัวเหม็นก็คือตัวมึงมึงแหละค่ะนะคะกูเลยไม่อยากจะอ่านเม้นเจอแต่คอมเมนต์แต่แบบบาบาเบลอเบลอเลยนะคะอาจจะยอกได้อะไรได้แต่มึงแน่สารรูปมึงก่อนค่ะ นะคะ ทาโรออน อย่างวันนี้ทาหมดแล้วจ้ะนะคะ แม่เลือกเบอร์ ไรดีเลือกประชาธิปัตย์ค่ะ นะคะเลือกทั้งคนทั้งพรรคเลยค่ะ นะ อืม เลือดขนหมูอืม
เสร็จขมังนำดอนนำแตดนั่น
นะคะ หนับดอดำแต่เจ็บก่อนให้รู้แตกมึงนะ
เฮ้ย อะไรนะพี่เล่
มา มา
พี่เล่
อาคาเขา
เออ
อืมนะคะฮาโรยอีซัตเอออืม
เช็คก่อนเอาหันไปนู้น
พาโดออนสวัสดีค่ะกูไม่ต้องแชทค่ะต้องสับแบบนี้ค่ะทุกคนสับแบบนี้ค่ะเออ
อืม เออ นำดอติดในรูมุกนู้น
เออ อืมกูไม่มีหนับดอค่ะได้ยินกับหนับดอได้ยินกับหนับดอ
เออ
มึงเกินมาเพื่อนหนับดอเลยอีซัต
ชอบไม่ได้นอนกับนำดอน
ไม่กูไม่ชอบค่ะ ฮาโดยกูละเว้นกับเรื่องหนับดอนี่แหละ แม่แรงมากวันนี้เออนะคะ อืม ทาโดอ่อนย่างวันนี้ซัดไปท่าเองแหละของกูนะไม่ต้องท่าอีซัดเออใช่จะว่ามดโลมดขวดแล้ว
แม่
แม่เป็น
วันก่อน
หัวคะแนนเหรอ
แม่แม่แม่ไม่ต้องพูดเรื่องการเมืองนะ
กูพูดค่ะ
อยู่เบลอ
ใครก็มึงก็เลยเบลออีซัดอยากจะได้กูเข้าขาไปเลยเลยซัด
เออเอา
อยากจะได้ผักดีกว่าขายบ้านขายช่องเลยเลยซัด
เออก็ไม่ต้องเล้งมาก
กูแรงค่ะ
ใส่ไม่ปันเลยเว้ยแปดแปดแปดนั่น
กูไม่ปั่นค่ะกูไม่เคยปั่นมึงปั่นเหรอ
เออนี่แม่
มั่นใจ
นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันก่อน ที่แม่ขออะไรไปนะมี เขาเขาทักมา
ขออะไรนะ
สปอนเซอร์บ้านน็อกดาวน์ อืมเอา
เออสปอน
ไม่แล้วกูซาจังหวัดเล็ก
เออ สปอนเซอร์สปอนเซอร์บ้านนอกดาว
ก็แม่อยากได้บ้านบ้านน็อกดาวน์หลังละสี่สห้าหมื่น
โอ้ยนะคะอยากได้หลาเปลวค่ะ
มาถึงแม่เขาวันถักมาแล้วให้แม่รีวิว
โอ้ไม่สาครับแม่
ให้แม่รีวิวแม่เอามา
อืมกูไม่เอาค่ะ
อืมรีวิวมาอืมเอาแล้วไม่เอาจริงเนาะ
แม่หัวควายออกหัวควายมึงเหรอ ฮะหัวควายมึงเหรอคะ
จะเอาหรือว่าไม่เอา
กูไม่เอาไม่ต้องพูดแล้ว อืม
ตายโหงไม่ต้องเอานะเออไม่ต้องมีบ้านแล้วนะ
เออ เออ
เออ
นะคะกูทำด้วยน้ำผักน้ำแดงส้มเบียร์ทำเอาจับ
เออ
เออ
สมเบียร์วันละกี่บ้านล่ะ
อืม ก็แล้วแต่นะคะทุกวันนี้ก็ซ้ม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 ไม่ต้องเสียใจเบลอมันก็แต่ก่อน
เออ เออ
อืม นะคะอีแกอีแกผักมึงค่ะ
แม่ผมสวยใช้อะไร
อืมทวนลี่กูไม่ใช่ทวดมึงค่ะกูขึ้นของเฟิร์นยี่สิบแปดอ่อนเออยิงดีนะคะยี่สิบแปดไข่ซัด
อะไรอ่ะ สี่สิบ
โดย
หน้ามันแปดสิบสัตว์เอ้ย
อืม นามันแปดสิบมึงเหรอ
อ้าวแล้วพี่ดีก็ดูหนังหน้าตัวเองบ้างค่ะ
มึงก็ดูหนังหน้าตัวเองค่ะมาค่ะดูเงือ
เออ อืม
เออเอาเลยแปดสิบ
เออสวยเออ
อืมฮัลโหลโยมกะเก้าสิบหน่อยปีโย
อืม
สวยได้เลยล่ะ
กาบอกกับว่ายี่แปดบายบายล่ะ
อืมกูกล้าบอกค่ะอืมของกูอัดแน่นจะขนาดดีทั้งฟิลเลอร์บังทั้งหน้าไซบังหยิบแปดพ่อแล้ว
คือได้แค่นี้เองเหรอเอาดิ
เอา ของกูก็ได้แค่นี้กูภูมิใจนะแต่ถ้าว่าทำได้ได้แค่นี้อ่ะกูก็ไม่รู้นะภูมิใจเหรอ
เออ เอา เอาแม่ทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างบนหน้าเอา
อืม แม่ทำศัลยกรรมอะไรมาบ้าง
เออเอาเร็วๆ
เออนะคะกูไม่จำเป็นต้องบอกค่ะเพราะทุกการโพสต์เพราะทุกการกระทำนะคะคนที่ติดตามมันรู้ค่ะแฟนคลับรู้ค่ะ
เออว่าสวยขึ้น
อืม อืมหายเลยสาดไปเอ้ย
สวยขึ้นเนี่ยเอ้ย
เออ
กูย่อบางถึงยิ้มปึ้งเลยพอย่อปึ้งไอ้
นะคะ อืมแต่เอ้ ยพ่อว่าย่อกูไม่จำเป็นต้องให้มึงย่อค่ะ
อืมที เออพอย่อปึ้งยิ้มอืม
อืม ไม่กูไม่เดี๋ยวหยิบเบลอโยไม่ใช่มึงกับคนบ้าพอเบียร์สิ
เออแต่ว่าหวานขึ้นนะ
เล่นแข่งไหมแกสัตว์นะคะไปเล่นแข่งคนพ่อคนแม่มึงโดยสัตว์
สวยขึ้นจริง อุ๊ยแม่อย่าทวีนแฟนคลับไม่ได้
นะคะ แหมแฟนครับแฟนครับอุบาทพันมึงกันหนอ
มาไอ้กระเบิมแม่เคยเล่นมาแต่เด็ก
กูถึงกู
เลิกแล้วเออใช่เออ
ถึงกูเล่นกันนะนะคะกูเล่นก็ไม่ใช่ว่ากูเล่นเพื่อว่าจะหมดตรงหมดตัวค่ะ
เขาเล่นเพื่อความบันเทิง เล่นแบบ
เล่นกันตายตายายายประสงค์ประสาว
ห้าบาทสิบบาทเลยนะบานบานเลยนะอืมก็ไม่ใช่ว่าเล่นจนมัดเหนือมัดตัวไม่มีค่ะแฟนคลับเออ
เอ อ ให้เลิกกูแล้วเวนแต่ละคอมเมนต์อืม
นะ หน้าเก่ายังกับตุ๊ก เขาบอกว่าหน้าเก่ายังกับตุ๊กเท่งว่ะและแฟนคลับที่คอมเมนต์มาตอบ
อืม นะคะ
อืม
ทางว่านาเก่าเหมือนกับตุ๊บเท่งแต่กูเล่ตุ๊บเท่งเดี่ยวกูเล่ก่อเพชรเจ็ดสีมีลูกกี่รอบนะคะแต่ก็ไม่เหมือนสักตัวหนึ่งค่ะ
เหมือนไหม เออ
นะคะแล้วตัวมึงล่ะคะที่กล้าไปคอมเมนต์คนอื่นนั้นเหมือนอะไรคะปลาจวดเหรอคะ
อะไรนะแม่
ปลาจวดเหรอ
แม่ว่าใครประจวด
ว่ามึงนี่แหละ
โอเคโอเคอ่ะ
นะคะ เหมือนปลาจวดเหรอคะ
ฮาเลยโบสูผ่าแม่ยิ่งลี่กูผ้าขึ้นในหัวคำลาปักตั้มอะไรลาขึ้นนี่
อืม ฮัลโหล
ตัวเดียว
นะแตกเหนือเต็มดับดอเลยค่ะเอออืม
ตัวเดียวนี้เตรียมผม เปิดกล้องกล้องให้เรียบร้อยมึงปัญญาแต่ท่านคุณทิวอันเนโชบ้าง
เออเออ อืม เอาต่อเดียวนะคะนะคะโดยความปรารถนาดีโดยความกรุณาเลยค่ะ เอฟ ซี เทดีดี เอฟ ซี เทเลิศเลิศ เอฟ ซี เทแกงแกงกูตอนย้ำแวะมาอุดหนุนด้วยนะคะด้วยความดีออกดีใจค่ะมาอุดหนุนด้วยค่ะในช่องเรียววินเรียววินภาษาอังกฤษว่า R E A L V W E N เรียววินนะคะฝากไว้ด้วยค่ะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์น้ำจิ้มถั่วสูตรโบราณ
อืม เออแต่เดี๋ยวเราก็ไปขายว่า
อืม เออนะคะเดี๋ยวไปแตกเดือดสดน้ำจิ้มกันลาวทุกคนเด้อค่ะเด้อ
นะ เออ
อืมให้มัน
ปะแม่แล้วปลาหมึกช่วงนี้ไม่ค่อยมีลาวอืม
เออ นะคะมันอ่าวไทยแล้วค่ะอีเต้นี่ไปเอาไป จ้างคนในออกขึ้นมาตากมดแล้วค่ะ
เออนะปลาหมึกบดทะเลอ่าวไทยแล้วสงสัยรอบนี้ได้ขายปลากัดแล้ว
เออ เออ เออนะคะ
นางขายปลากัดค่ะ
เออนะคะปากกัดกระคายไปคนเดียวค่ะอืมของกูคายบาไปเลยทีนี้เออ
เออ อื ม
นะคะ เพราะฉะนั้นปลาหมึกหมดหมดอันดามันแล้วค่ะหมดอ่าวไทยแล้ว นะคะ อืม พิมพ์ไม่เป็นค่ะอืมพิมพ์ไม่เป็นก็นอนอยู่เล่นเสียแล้ว นะคะนอนอยู่เล่นเสีย
เขาบอกว่าผมมีสามเส้นจับเปรตอยู่นั่นแหละอืมเป็นครับว่า
อืม ผมมีมึงอะไรจับเปรตอีซัดไอ้ดูมองว่าจับจังมึงไอ้ปตอว่าจับเปรตอืมอืมอีซัดนะ
ไม้แฟะ โอ้ย พี่ใจเย็นๆเลย
ฮะด้วยนะ
ค่ะโดยชัดเว้น
สามเซนถูกว่าคุ้ยมือไม่ใช่ม้อยที่ไหนล่ะบาท
อืม
มันนา มันทราย มันถูกเรื่องซะนี้
เอายังไงตอนนี้หัวใจเห็นแต่พด
ขายเบลอขายเวน
มามา เดี๋ยวแล้งเรื่องนี้ก่อน
ขายเบลอขายเวนอ่ะขาย คือมึงไปทำตัวมึงเองนะว่า
เออ แม่เล้งแม่เล้งเรื่องนี้ก่อน
ปากมึงนั่นยับไก่ๆเลยแต่ซัด
แม่หมิ่นปากตัวเองไม่ใช่ปากทิพย์นะ
ไม่ไม่ปากมึงยับไก่ๆ
เออ ที่เพิ่งแปรงฟันมานะ
เป็นควันกับบ้านเลยน่ะแตกเหนือตียาซุปอีหละบาด ฮ่าเลยเว้นแล้วแหละอีซัดเด้อ
เอาบอกเข้าไปเอาตอนนี้พันเพอหัวใจ
เออ นะคะ
แรงมาไม่ต้องเคินทำนายแอปเบลแหละล่ะพอแรงหลังชาย
ตัดเออต้องพันวันนั้นมดยังลุงอืมมึงไปทำว่าคอยพองโด
เออ เอออะไรไปแล้ว
นะ แตกเหนือตู้เย็นแล้วค่ะอืม
แม่ซื้อตู้เย็น
เออฮัลโหลดาบาเด้อมึงเล่แต่บางเวลาก็โพสต์กันซัดเด้อมึงอยากจะจะพิมพ์เพื่อที่ค่าเพื่อที่หาหยอดไลหยอดนั่นย่อยซัด
แม่ แม่ว่าใคร
มึงไง
อ๋อพูดถึงเรื่องหัวใจก่อนตอนนี้เห็นโพสต์เผยอยู่
ใช่เลย
เออเล่าหน่อย
กูไม่ได้เพอ
อะยังไงเอาความจริงเหรอ
เออ
เอายังไงล่ะแม่
ก็โทรมาคุยทุกวัน
ผู้ชาย
เออ
ชายแท้หรือเปล่า
อืมใบค่ะ
ฮะ
เป็นใบ
ใบอะไรอ่ะ
เอ้า ใบอะไรล่ะ
เอาละใบอะไร
กูก็ไม่รู้ว่าใบอะไรแต่ของของเขาอะเขาบอกว่าเป็นใบ
เอ อ คือ
ไบเซ็กชวล
ใบอะไรนะ ใบอะไร
ไบเซ็กชวล
เออ
เออ
และแม่
อืมของกูเหรอคะหญิงแท้ค่ะเออ
เออหญิงแท้กับไบเซ็กชวล
เออเพราะฉะนั้นก็อืมนะคะ
เรื่องทลาว ถึงบ้านผือมังอะใช่ชายว่ายังไงบ้างตอนนี้
อืม ใช่ก็โอเคนะ
เหรอ
อืมใช่
ชายอายุเท่าไหร่ล่ะ
โอ้ย ก็เป็นแค่เพื่อนกันเป็นแค่
อืม
เอฟ ซี
เพื่อนลาวนู้นนะ
เออ
แล้วพูดไปพูดมาเขินจนหน้าม่วงหมดแล้วแม่กู
นะคะกูไม่ได้มีม่วงค่ะ
เออ
ของกูต้องหน้าชมพูออร่าเท่านั้นอืม ใบทอง <laughs>
แล้วชายอายุเท่าไหร่ผู้ชายอายุเท่าไหร่ประมาณ
เออ ประมาณสามสิบ
ผู้ชายอายุสามสิบเออ
เออ กูยี่สิบแปด
อืม
อืม นะ
ถึงแบบมี plan จะมาอยู่กินกันไหมรอบนี้
โอ้ย
plan อยู่กินมีไหม
นะคะแพนอยู่กินมีไหมอ่ะนะคะผู้ชายอยู่ภาคกลาง
มีไหม อยู่จังหวัดอะไรล่ะ
อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดชลบุรี
ฮ่าตายโหงเนี่ยแม่ยิ่งลี่จะไปเป็นเคยชลบุรีแล้ว
อืมเสียใจค่ะกูจะไปเป็นพายอีซัด
เออเออลืมเออ
เอามึงอะไรไปเป็นเพอเคยไป
เออเออลืมไปลืมไปโอเค
หาด้วยหาด้วยกับตัวเอง คิดจะเป็น อ่าด้วย
เออแม่
นะคะ
อ๋อเนี่ยเออสะใภ้ชลบุรีนะคะใครอยู่ชลบุรีนะคะเตรียมไม้หน้าสามเลย
อืม ใครอยู่นะคะใครอยู่ปัตตานีนะคะ
เออ
นะคะเตรียมเหล็กหน้าสามไว้นะคะ
เออ
เคาะหวยเปรตที่เลยค่ะ
เตรียมไม้หน้าสามไปแล้ว เอฟ ซีชลบุรีเออ
อืม มาเลยกูฟาดกับงี้แล้วเอออืม
เออ เอ อ ถึงมี plan จะไปเที่ยวบ้านผู้ชายไหมมีไหม
อ่ะ
เอออย่าเขิน
กูพอดีว่าไม่ลานนะคะกูพอดีว่าไม่ลานพอดีว่านะคะที่คุยกันเออที่หยอกล้อกันที่โพสต์กัน
อะ อ๋อ เออยังไง เออ
เออเป็นแค่นะคะเป็นแค่ เอฟ ซี เป็นแค่น้อง เอฟ ซี ที่ทักทาย
แต่แม่คิดจริงไหมเอาดีๆ
กูไม่ได้คิดจริงไม่นั่งบ้าอยู่ค่ะ
เหรอเผลอไปแล้วแต่ว่ากูเห็นเผลอทั้งวัน
เออ โอ๊ยกูไม่ได้เพ้อค่ะกูแค่ตลกขบขันกับน้องเขาน้องเขาก็เออ
ไม่แต่ถ้าน้องก็คิดจริงล่ะสมมุติ
น้องเขาคิดจริงก็โอ๊ยน้องเขาเป็นใบค่ะน้องเขาก็ไปเลือกของเขาค่ะ
ไม่แม่ก็คือใบอะได้หมดคำว่าไบเซ็กชวล
ไม่ค่ะ
เออ
ให้น้องเขาไปไปให้น้องเขากลับไปเลือกคนที่ว่าน้องเขารักคนน้องเขาชอบค่ะ
แม่เล่นตัวไต่โฮกมันสวย
อ้าว
เฮ้ย
กูก็สวยแน่อืมนะคะกูเลยตัวอยู่แล้วเพราะกูไม่อาย
เล่นตัว เออ เออ
เออ นี่แถ่ข้องแต่ไม่ได้ง่ายนะคะ อืม
ไม่ไม่ได้ง่ายเดี๋ยวว่าไม่มีใครเอาเอาดีๆพี่ลี
นะคะถ้าอย่างมึงอ่ะกูไม่รู้นะคะเพราะว่าถ้านะคะถ้าว่าไม่มีใครเอากูไม่ผ่านมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแต่คนที่กูให้ใจที่สุดกับกูเขาไม่ได้ให้ใจกู
เออ ไว้
จบลงค่ะ
คือแม่ก็ผ่านมาหลายคน นะ เออพี่ชาติร้อยควยในตำนานพี่หญิงลี
อืม มึงอ่ะอีเป้อีสัตว์นะคะอีเลี้ยงไม่เชื่องอีสัตว์ดันหมา
พี่หญิงลี เออ เออ เออ
เปรต
แรงมากเอาแม่ด่าใครเมื่อกี้
นะคะ อืม บ้ามึงนี่แหละนะคะเพราะกูบอกเลยนะคะ
เออค่ะแม่
ถ้ากูไม่ดีจริงไม่สวยจริงนะคะ
เออคงไม่มีงานแต่ง
ไม่ผ่านใช่ไม่มีงานแต่ง
คงไม่มีงานแต่ง
คงจะไม่ผ่านเอกพลมาเป็นยี่สิบเจ็ดปีที่อยู่ด้วยกัน
ใครคือเอกพล
เอ้า เอกพลสีแก้วอ่อนมึงใครล่ะที่ว่ามึงไปถ่ายคลิปแรกๆล่ะ
อ๋อพี่บองเหรอ
เออ
เออแล้วน้าแดงล่ะน้าแดง
เอ้าน้าแดงก็ก่อนไอ้บองอีก
จริงเหรอ
เออตั้งแต่จบเนี่ย
ไม่เอาที่ถามแม่ตรงๆนะใครใหญ่สุด เออใครใหญ่สุด
คนกลางใหญ่สุด เลิศสุด
คนกลางคือ
ดื้อดุ้งสุด
คนกลางคือ
เอา
อะไร
ก็คนที่อยู่นานที่สุด
ใครอ่ะ
ถ้าไม่รู้ก็จบค่ะ
พี่บองนั่นเหรอใหญ่สุดเหรออุ้ย
อืม
เท่าไหร่ได้แม่ประมาณ
นะคะ
ใหญ่สุดประมาณเอาดีๆฮะ
อืม หกสี่ หกสี่
อ่ะด้วย คุ้ยดูว่าขวด ขวดโค้กแม่เออฮาโรยตายโหง
เอา เดี๋ยวกูจะพามาให้มึง
หกสี่
เออพาพามาให้มึงดูอะไร
เอ้าแล้ววานไม่แหกเหรอหกสี่
โอ๊ย กูไม่มีวานค่ะกูไม่เคยเย็ดกันด้านหลังใครสัก
เออเลิศ
อืม
นะมีหีมาโดยตลอดหญิงแท้มาโดยตลอด
เออ ใช่
มันเป็นครับเบอร์
เออถ้ากูไม่มันนะกูก็ไม่ได้มาก่อนมึงค่ะ
เออ เออมาผีหญิงลี่เราเห็นเบอร์คนแถวบ้านโนกระชอบเซลว่าอะไรนะอะไรนะไอ้นะ
ไม่มีใครกล้าแซวค่ะ
เขาเขาแซว
ไม่มีใครกล้าแซวค่ะกูรับอารองได้ค่ะบ้านโดดนะ
ไม่ใช่
ถ้าว่าพูดขึ้นเชื่อกูนะใส่หน้าไปเลยค่ะ
สมัยก่อนน่ะเขาแซวว่าอะไรนะ
นะคะ อืม ไม่ค่ะสมัยก่อนก็ไม่กล้าค่ะ
แม่ฟังก่อนเลย
ก็ลองดูค่ะปากกูลองดูได้เลยค่ะ
ไม่ก็เขาบอกว่าชาติวันเหกชาติวันเหกว่ะ
อืมชาติวาแดงกันคือมึงค่ะ
เอาก็แม่ถูกหกสี่ล่ะ
มึงค่ะที่ไปแถมทองในป่ายางค่ะ
เอาแม่ถูกหกสี่วันไม่แหกดีล่ะ
ไม่ กูไม่มีเคยกูไม่เคยเหยียดกันทั้งว่านจ้ะ
เออดอกคนหรือว่าดอมาสรุปหกสี่กัน
ดอช้างค่ะ
ดอช่างเลย
เออ
ตายโหงเลยแม่อุ้มเผื่อ
เอา
ปากกว้างแม่ดีๆแม่ลองอ้าดูซิลองอ้าดูซิ
อีสัตว์ กูเป็นหญิงแท้กูไม่เคยใช้ทางอากค่ะอีควาย
นะอุตส่าห์ได้ถูกกับเก้าอี้แฟนคลับเออเออ
เออมากูใช้เลยทำถูกไอ้เนี้ยโพงอันนี้
อุ้ยเออ
อืม
นะกูจะไม่ยอมแล้วนะพี่ติ๊บจะไม่ยอมแล้วแฟนคลับ
นะ เออ อืมกูก็จะไม่ยอมเหมือนกัน
เออเอาตา
นะคะให้เปรตไปเหนมาทำโน่นได้
เออโน้นเขาบอกว่าว่านเฮกเลยโน้นฮอกซีนั่นนั่น
เหนที่ไป อืม วานแท้กับวานมึงค่ะ
เออ
นะคะกูเป็นยิ่งแถมคือไม่เคยเหยียดกันทางว่านจ้ะตาเตอร์
ตายโหงแล้วว่านแหกตายโหงเลยหกสี่
ว่านแท้ก็คือว่านมึงจ้ะ
เอาตาเอาแต่ตัวตา
เออแต่ไปแถมทองแต่เป็นเปรตเป็นพนุพนีแต่ของกูไม่ค่ะ
อืม อืม
อืมนะคะ เอฟ ซี กูบอกเลยค่ะ
แม่เอาจริงๆอะแม่เคยแถมเม็ดพริกเม็ด
ไม่ค่ะเออกูไม่ใช่กระเทยแบบพวกมึงจ้ะ
เม็ดพริกเม็ดถั่ว
เออไม่ค่ะ
ไม่มี
เออ นะคะจะเป็นทั่วเรื่องทั่วดำทั่วเขียวทั่วขาวไม่มีค่ะ
ไม่ แม่จำรูปนั้นได้ไหมที่ Google Street View เข้ามาถ่ายรูปแล้วแล้วทำไมที่ว่าติดเบาะแม่แล้วทำไมมันเหลืองขนาดนั้นนั่นคืออะไรอ่ะเมื่อก่อนน้ำอะไรเอาดีๆ
นะคะ อีสัตว์นะคะบอร์ดนั้นนะคะ กู
Google Street View ที่ว่าถ่ายติด
กูก็ได้รับจากของเขาพระราชทานมาอีสัตว์นะ
ไม่แล้วแล้วมันคืออะไร
เออ แล้วก็มันทำความสะอาดยากมากทุกคนนะคะ
ไม่แม่นั่นคือน้ำเหลืองน้ำหนองหรือว่ายังไงเอาดีๆ
หนำเรื่องหนำน้องอะไรนะของกูไม่มีสิทธิ์หนำเรื่องหนำน้องค่ะ
ไม่ใช่ละบ่อนั่นคือบ่อคนคนตายหรือว่ามันเผื่อ
อย่าบอกคนตายเลยมึงนะว่า
ฮ่านาวาอะไรอย่างนี้
เออ นะว่าเจ้าของมันตายเลยกับเจ้าหลากเจ้าเบลอมา
เออ
สัตว์เอ้ย
รูโบ้งบาน
กูบงบานกับโบมึงเลยค่ะกระเทยแต่ว่ายิ่งแถแบบกูไม่มีไข่ซัด
แม่ แม่ได้นี้ใหม่แล้วนะฉายาใหม่นะเออนะ <laughs> พิงลี่ว่าแนกเออ
นะคะมึงอ่ะนะคะ
นะก็แม่โดนหกสี่
มึงอ่ะได้ฉายาใหม่แล้วนะคะอีสัตว์นะปากหมาค่ะอีเหี้ย
เยอะ เออยิงลี่วันแฮกเป็นครับ
มึงพอดีแล้วค่ะเจอกันอีสิปากหมาค่ะอืม
ยิงลี่เออ เออไม่เคยไม่เคยปักมา
นะคะ ปากหมาสัตว์เอ้ยนะคะ
อืม
กูไม่เคยเหยียดกันทั้งวันจ้ะ สัตว์
<laughs> เลิศค่ะไม่เคยนะ
เออ เออ
เออแม่แล้วของแม่เมื่อก่อน
อ๋อไม่มีค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ได้
กูไม่มีกูมีหีแท้มาตลอด
เออเลิศ
เออ นะฮะ
ลีแม่ลีสี่สิบเก้าอืม
เออ นะคะสี่สิบเก้ากูไม่มีค่ะเพราะกูเป็นหญิงแท้ค่ะอีสัตว์มึงจะพิมพ์อะไรก่อนมึงให้เกียรติเขาว่าเป็นผู้หญิงบ้างอีสัตว์นะ
เออ
เออ นะคะ มันอีแกอ๋อมึงเพิ่งโลนะวะกูมั่น
เออ
เบิกกูมั่นมานานเลยพอดีว่ากูไม่ได้แกมันโกรธแม่มึงค่ะ
เอาใครเม็ดมั่นมาบ้างอืม
อืมกูไม่ต้องคายค่ะมาค่ะนี่
อืมโอ้ยโอ้ยอืม
นะ อืม นะคะ
ว่าด้วย
ไฮโดย นะคะ
อย่า
อย่ามาภาค
อย่ามาพวกคืออะไรอ่ะ
อย่ามาพวกอืม
ใจเย็นแม่อย่าวีนพี่ทิพย์เห็นไหม
อืม อย่าแหมไปอ่านคอมเมนต์ดิว่าข้างข้างตัวเองอีซัดนะคะ
ไม่แม่
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีลูกสวัสดีค่ะบ้านไก่อีแก่มันขดพอมึงค่ะ
เออ
นะคะ ทำไมจะไม่เคยก็กูไม่เคยแล้วแล้วแล้วกูต้องไปรายงานมึงเหรอคะว่าทำไมนะคะกูไม่ได้เป็นคนนะคะหน้าไหว้หลังหลอกแบบมึงค่ะ
ไม่ว่าใคร
นะคะ
ไม่ว่าใครจะไปหนังหลอกเมื่อกี้
อืม มึงไง
เอาสรุปอ๋ออ๋อสรุปที่ที่นั่งด่าคือด่าทิพย์เหรอ
สัตว์นะ เออ
อืม
นะคะ
นะกูความโต๊ะเนี่ยตอนเดียว
เออนะคะสวยไม่แลจบพอดีว่ากูทำผมกูอยู่กับจอกทุกวันกูอยู่กับ
เออ
นะคะกูอยู่กับวงการเสริมสวยแต่ว่ากูอยากรู้ว่านะคะของมึงนั่นที่เป็นได้เข้า
อืม
เลยไม่จำเป็นต้องไปส่องค่ะนะ
อย่าเห็นนะว่าพอกยาต้มรัดดวงมา
เออ นะคะเออมึงก็ใหญ่เห็นนะคะเออนะคะ
เออ เออ ฮะ
เออว่าตายหงนะคะ เลือดออกกูนึกว่าเม่นมานะคะใหญ่เห็นนะคะกูขอบัวโพงมาแล้ว
อืม รีวิวบ้านหน่อยเออแม่เมื่อไหร่แม่ได้ที่ไปที่บ้านแม่
อืม ผมบางมากแม่
นะ
อืม
ไปคุยไป enjoy
ก็เดี๋ยววันที่ว่าเราทำครัวเมืองทิพย์ค่อยไปทำมันที่โน่นก็ได้
ชัวร์ไหม
ชัวร์ เพราะทำครัวทำอะไร ดับที่ดับทางเจ็ดกวาดเรียบร้อย
เออไปทำที่นู่นดีกว่ามันจะได้แบบเอน
เออ
enjoy แบบสไตล์แม่
ใช่
ดีไหม
ดีเลิศ
คือทิพย์ก็จะได้คืนก็ไม่ใช่ไงเออ
เออ อ่ะโอเคนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะขับไปขายหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะ
เอาอวยยศให้แฟนคลับก่อน
นะคะออกแถลงการนะคะในในนามของ
ใส่หัว ใส่หัวไก่แจ้ก่อน
เออ
อืม
นะคะหัวพระมหาเทวีเจ้าอืมยังไงก็รักค่ะตามอยู่ตามไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็ไปตลอดตลอด
อ่ะ
ออกแถลงการในนามของเสกขเทวีพระมหาเทวีเจ้า
แล้วเบิร์ไม่เอาไปจำ จำนำมันได้กี่ร้อยวันก่อน
มึงเงียบปากไข่สัตว์มึงเลยเอาไปจำนำกูไม่เคยเอาไปจำนำค่ะ
ไม่ ไม่เนี่ยหัวนี่เขาพูดกัน
อืม ไม่ค่ะมึงไม่ต้องไปเชื่อใครกูนี่คนพาอยู่
เออ
นะคะ
แล้วได้กี่บาทวันก่อน
อืมไม่ต้องได้สักบาทค่ะอยู่กับกูตลอดค่ะ
โอเคเอาออกแถลงการ
ออกแถลงการในนามของเสกขเทวีพระมหาเทวีเจ้าขออวยยศอวยพรนะคะให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามนะคะใน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเป็นปีม้าทองก็ขอให้ทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญกิจการใดสมความปรารถนา number one ค่ะขอให้มีแต่ความปังปุริเย่นะน้องนะทุกคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากนะคะทั้งดีและไม่ดีก็นะคะจะเก็บไปพิจารณาปรับปรุงนะคะของไหนเทว่าทำดีมาสุดแล้วแต่ยังไม่ดีในสายตาพวกมึงเลยก็ไม่ผือค่ะนะคะแต่ก็ขอให้พวกมึงนะคะขอให้น้องๆจงมีแต่ความปังปุริเยนะน้องนะปังปุริเยจบแถลงการจากเมืองทิพย์เซอร์ไป
แล้วคือสรุปว่าจะอวยพรหรือว่าจะด่าแฟนคลับอืม
อืม นะคะมันก็มีมั่งยอกหลอกกันเออก็ enjoy กัน
เออ enjoy ยุ่มกันเองช่ำโอเคนะเดี๋ยวเจอกันที่ช่อง
เออ นะคะเดี๋ยวเจอเรียววีนค่ะ
เจอช่อง TikTok ดาวีนะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ
ใช่ TikTok เรียววีนนะจ๊ะหญิง